สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้แอนก็พาเพื่อนๆมาขายอาหารไทยที่โรงเบียร์ที่เก่าเวลาเดิมค่ะ และสำหรับโรงเบียร์ที่นี่เราได้ 2 วันต่อ 1 อาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ค่ะ เราได้ตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มค่ะ และวันนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่มีคนขับรถ truck มาจอดไว้ที่โรงเบียร์นะคะ เพราะว่าช่วงเช้าสามีติดธุระค่ะไม่ว่าง วันนี้เราก็เลยต้องมาช้า 30 นาทีค่ะ สำหรับแอนก็ยืนรอที่นี่แล้วนะคะ แล้วก็รอให้รถ truck มาค่ะ สุดท้ายแล้วสามีก็ไปขับรถ truck มาค่ะ ตอนนี้รถ truck ของเราก็กำลังจะเข้าที่จอดนะคะ และลูกค้าหลายคนก็เข้ามาถามแอนว่าเมื่อไหร่รถจะมานะคะ จะได้สั่งอาหารสักทีค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็จอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศในช่วงตอนที่เราเปิดร้านนะคะ ข้าวของในรถก็จะวางกระจัดกระจายแบบนี้ค่ะ
ขนขึ้นขนลง ขนขึ้นขนลง ฟู
นี่แหละค่ะเพื่อนๆข้อเสียของรถ food truck คือเหนื่อยมากกับการขนของขึ้น ขนของลง และยังต้องรอบคอบระมัดระวังซอสคว่ำเทกระจาดด้วยนะคะ เวลาที่รถวิ่งค่ะ และต้องเตรียมกล่องใส่หรือว่าบล็อกไว้เลยค่ะ ไม่ให้ล้มหรือเลื่อนไปที่อื่นได้ค่ะ และขณะนี้แอนก็กำลังขมักเขม้นในการเปิดร้านนะคะ เพราะว่าลูกค้าเข้ามาถามหลายรายแล้วค่ะ และแอนก็บอกว่ารอ 10 นาที เดี๋ยวค่อยมาออเดอร์ใหม่ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขายกันแค่ 2 คนนะคะ ส่วนแอลลี่นางก็อยากจะมาช่วยนะคะ แต่เพราะว่านางเจ็บขายังไม่หายเลยค่ะ ก็เลยบอกน้องว่าไม่ต้องมาก็ได้ค่ะ วันนี้ก็จะมีสามีช่วยเป็นแคชเชียร์ค่ะ
อันนี้ไก่เพื่อนต้องขายให้หมดไก่ อันนี้ประมาณ 8 โล ไก่ 8 โลแล้วก็หมูอีกประมาณ 5 โล แล้วก็กุ้งเนี่ย 4 ถุงวันนี้วันอาทิตย์เราขายทั้งวัน ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่ม ก็ยังไม่ Mean you want to use my phone?
เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เปิดร้านกันมาได้ประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ และลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาออเดอร์อาหารค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันที่แปลกมาก ลูกค้าสั่งแกงเขียวหวานไก่เยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ ตั้งแต่เปิดร้านตอนเช้ามาจนถึงตอนนี้นะคะ แอนก็ทำแกงเขียวหวานไก่ไปประมาณ 20 กว่าเมนูแล้วค่ะ และวันนี้ผัดไทยของเราก็ยังเป็นหนึ่งอยู่นะคะ ก็ยังขายดิบขายดีเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าออเดอร์ไม่หยุดเลยค่ะ
ขายหมดอีกแล้วจ้าวันนี้ตอน 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วเปิดแล้ว แมวยังเรียกคนอยู่เลย ตอนนี้เหลือแค่ผัดไทย เสียงดังแท้ ลูกค้ามาแล้ว We only have ผัดไทย right now. Number one. ลูกค้ามาซื้อ นี่ customer come. Today we sell out, but you use the white shirt, darling. ลูกค้า ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ เราขายหมดตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้วแต่ว่าเราไม่กลับบ้าน เพราะว่าตามตารางเนาะมันก็ประมาณ 4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม แต่เราไม่กลับ เดี๋ยวทางบาร์เขาว่าเนาะเราก็เลย ตอนนี้เราเหลือผัดไทยอยู่ประมาณ7ออเดอร์เนาะ ก็เลยรอซะเลย รอจนถึง 3 ทุ่มหรือไม่ก็ 2 ทุ่มสัก 2 ทุ่ม 50ถึงกลับบ้านเนาะเกรงใจเขา เครื่องปั่นไฟ รุ่นนี้ดีมากเลยเพื่อนๆแนะนำให้ใช้เครื่องปั่นไฟรุ่นนี้ค่ะ 4,500 วัตต์ ดูเครื่องไฟฟ้าแอนใช้ คนนี้เขาเป็นคนทำทั้งรถเลย วิศวกร Are you วิศวกร
Sorry?
You วิศวกร <laughs> นี่ภาษาอังกฤษว่าไงวะ
ไม่เข้าใจ.